สวัสดีครัับก็วันนี้ผมนะครับสุ่มแล้วก็เล้งนะครับ
คร บ ครับผม
อ่า จะมาอันนี้มาเรื่องของเพลงตัวใจใจสู้ซึ่งเอ่อเพลงตัวใจใจสู้ก็เป็นใน
อ่าใช่ครับ
side project ของ Clash
ครับ
อัลบั้มอ่าอัลบั้มอัลบั้มอะไรวะอัลบั้มนาย
ไหนไม่ยูทูบ
อ่า Nine Wish You Too นะครับ คืออันเนี้ยก็ เอ่ออันนี้ก็คือเริ่มเริ่มมาจากตัวของผมก่อนก็คือว่าพอพอที่ได้ทำ side project เป็นของตัวเองก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออเราแนวเพลงที่เราชอบอย่างเช่น อ่าเพลงในสไตล์เมทัลอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยมันก็ถือเป็นโอกาส
ใช่ครับ อ่า
ก็เลยแบบว่าแล้วด้วยความที่ว่า <coughs> ก็แต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เอ่อมาหันมาเริ่มจับ Guitar เริ่มฝึกเริ่มอะไรเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ท้าทายดีที่จะ
ใช่ครับ
ลองใช้ Guitar ลองเล่น Guitar ดูแล้วก็อย่างเพลงตัวใจใจสู้เนี่ยก็ทุกทุกอย่างก็คือเริ่มมาจาก Guitar คือคิดจาก Guitar
อ่าเหมือนเดิมใช่ครับ
ซึ่งก็ก็ได้เล้งซึ่งตอนนั้นก็ก็คือจริงๆแล้วเราก็รู้จักกันมานานก็เล่นเล่น
ใช่ครับ
Guitar ด้วยกันมานานก็แจมเพลงนี้กัน
ใช่ครับ
ซึ่งเอ่อลักษณะของเพลงนี้เนี่ยมันก็มีกลิ่นของความเป็นเมทัลอยู่
อ่า
คือโอเคอาจจะไม่ได้ไม่ได้เน้นเอ่อความรุนแรงหรือว่าความเร็วมากเพราะว่าคือเอาจริงๆเราก็ต้องการที่จะสื่อสาร
ใช่ครับ
ก็ยังเป็นเพลงที่มีเมโลดี้อยู่
หรือว่าให้คนเสพง่ายอยู่
อ่าครับ
อ่า
ทีนี้ Guitar นี้เอ่อเพลงนี้ก็จะต้อง drop สาย
โอเคครับอ่าในการตั้งสายนี้ครับก็จะเป็นแบบว่าการตั้งสายแบบ drop สายบนนะครับหรือว่าเราอาจจะรู้จักกัน drop D หรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเหมือนกับ drop D ก็คือ drop สายบน แต่เราจะลดลง ทุกสายเอ้ยเราจะลดทุกสายลงครึ่งเสียงก็จะกลายเป็น E flat แล้วก็ B flat แล้วก็ G flat แล้วก็ D flat แล้วก็ A flat แล้วก็ C sharp ประมาณนี้ครับผม
ก็ เพลงตัวใจใจสู้เนี่ยอยู่ในคีย์
D minor
D minor ซึ่งก็เป็นคือ
อ่า
D minor เนี่ยก็ในในเพลงในสไตล์ร็อกยุคปัจจุบันหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวก metalcore emo หรือ screamo เนี่ยจะ
อ่า
คีย์นี้นี่จะได้รับความนิยมมากเพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้อง
ใช่เพราะมันคิด
drop สายแล้วก็มันก็จะเป็นสายเปิด
ไหนเปิด
อ่าครับ
ได้
ก็คือเพลงตัวใจใจสู้ก็จะผสมผสานพวก riff Guitar แล้วก็การเล่น
อ่า
rhythm ที่จะเป็นอ่า power chord เป็นหลักนะครับ
อ่าใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะลองเล่นโชว์เพลงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ
อ่า one two
ร้อนเกินไป ไปเข้าข้างใน ใจมีไฟ กลางฟ้า มีเส้นชัยไกลพ้นตา อยากถึงต้อง ชน เมื่อชีวิตไม่นานเกินไป ก็ขอให้ได้ดังใจ แล้วไม่ขอให้แพ้ ตายเป็นตาย สุดขอบฟ้า ดาวเกินใครจะทานและฉันก็จะวิ่งไปเป็นหรือตายต้องลองให้โลกจำไว้ ฉันตัวกัน แล้วจะได้รู้กันว่าคนอย่างฉันไม่แพ้ ทางยิ่งไกล กายยิ่งบอกช้ำแต่ใจไม่รู้สึก ผู้พาลูกชนด้วยเพลิงแล้วศัตรูก็เข้าข้างยา แต่ฉันก็ยังวิ่งไป ตายเป็นตาย สุดขอบฟ้า ดาวเกินใครจะทานและฉันก็จะวิ่งไปเป็นหรือตายต้องลองให้โลกจำไว้ ฉันตัวกัน แล้วจะได้รู้กันว่าคนอย่างฉันไม่แพ้ ด้วยชีวิตฉันจะแลกทุกอย่าง เพื่อให้ได้มาคนอย่างฉันไม่แพ้
ครับก็ในเพลงตัวตายใจสู้เนี่ยเอ่อจะมีท่อนเหมือนที่เป็นท่อนแบน
อ่า
อ่าซึ่ง เอ่อจะเป็นเหมือนกับว่าการเล่น Guitar เหมือนกับคล้ายๆว่ารับส่งกันแล้วก็ประสานกัน
อ่าใช่ครับ
อ่าครับ
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวรับเดี๋ยวส่งเดี๋ยวรับกัน
ก็อันนี้คือก็จะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าการเล่นเรียกว่าไงนะเป็น อย่างอย่างลูกที่เราไล่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
อ่า สเกลของทาง diminish
อ่า diminish
อ่า diminish อยู่ในคีย์
แล้วก็อย่างก็มีที่เป็นคู่เหมือนเวลาเราเล่นที่เป็นเป็นคู่กัดกัน
อ่าคู่กัดเหมือนจะเป็นเขาเรียกกันเหมือนว่าเป็นคู่คู่สองอะไรมาเนี่ยครับอืม
อ่าครับคือจริงๆอย่างเพลงเพลง เพลงในลักษณะแบบพวก metalcore หรือว่าอะไรเนี่ยมันจะมีลูก ที่เหมือนคล้ายๆว่าเล่น ประมาณแบบ
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยมันก็มันก็ใช้กันเยอะทีนี้เราก็เลยเอาประยุกต์มาใช้บ้าง
ใช่ครับ อ่า
โดยที่แทนที่เราจะเล่นเหมือนกัน เราก็เล่นสลับกันสมมุติว่าอ่าอย่างของผมจะเป็นโน้ต
อ่า ผมก็จะเป็นโน้ต
ครับ ก็ทีนี้แทนที่จะพร้อมกันก็สลับกัน
อ่าสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเวลาฟังใน หูอะไรเงี้ยหูฟังมันรู้สึกน้ำจะเด้งตึ๊ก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 อยู่ครับผม
อ่าครับแล้วก็มีตรงที่เป็นสเกล diminish ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผม
อ่าอันนี้อย่างของของผมก็จะเป็นเริ่มที่ตัว D
อ่าผมก็จะเป็นในทาง
ครับ
F นะครับผมในทางภาษา
ครับอันนี้ลองเล่นเล่นประสานกันช้าๆดูอ่า one two three four อ่าครับคือจริงๆเคยเห็นในบางทีในน้องๆเล่นแกะเพลงนี้ใน
อ่าได้ มานี้
YouTube
ใช่ครับ
บางคนเล่นมีเป็นสวีปเลยครับ
<laughs> โกงขาเลย
<laughs> เชื่อว่าเก่งกว่ากูอีกอ่ะ
<laughs>
ครับเดี๋ยวจะลองเล่นช้าๆให้เพื่อนๆดูนะครับ
อ่า one two three
อ่าครับ
อ่าประมาณนี้
ครับอีกที
อีกที
อ่าเดี๋ยวลองเล่นต่อต่อต่อกันไปสัก
อายาวเป็นครบเลยครบลิฟต์เลยดีกว่าทั้งสี่รอบโอเค
อ่า โอเค
one two three four อ่าประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้ครับ ก็คือจริงๆเอ่อ มี อยากจะแนะนำเพื่อนๆนิดนึงในเรื่องของการเล่นในสไตล์แบบนี้ครับ คือว่า เอ่อโดยส่วนตัวแล้วพวกเราคิดว่า อย่าคืออย่าเร่งคือเวลาเล่นเนี่ยพยายามอย่าคิดว่าเฮ้ย มันจะไม่ทันพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ทันแล้ว มันจะเกิดอาการเรียกที่เรียกว่าเร่ง
อ่าเร่ง
คือพอเรารู้สึกว่าเราไม่ทันเราจะพยายามที่จะแบบเร่งข้อมือหรือว่าเร่งนิ้วอะไรทุกอย่างมันจะทำให้ทีเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะเล่นทันก็ได้
ใช่ครับ
ซึ่งวิธีง่ายๆเลยก็คือฝึกจากช้าๆมาก่อนครับ
อ่าแล้วก็ควรฝึกกับ metronome ด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่ แล้วเวลารวมรวมเล่นกันเป็นวงอะไรเงี้ย อ่าอย่างสมมุติในกรณีที่เป็น Guitar คู่เราต้องเราควรที่จะรู้ว่าเพื่อนเราเล่นอะไรอยู่ตลอดเวลา
อ่าฟังเขาฟังเรา
ใช่ครับ คือเหมือนกับว่า คืออย่างน้อยเราอาจจะไม่ได้เล่นทุกลายของเพื่อนเราได้ แต่เราต้องรู้ว่า เฮ้ย อ๋อ โอเค ตรงเนี้ยเพื่อนเรากำลังเล่นตัวนี้อยู่นะ เขาเล่นทำนองนี้
ใช่
ไม่ใช่บางทีแบบไม่รู้เรื่อง คือเราเล่นรู้แต่ของเรา
อ่า
ฟังคนอื่นไม่รู้เรื่อง แล้วก็พยายาม อย่างที่บอกคืออย่าคิดว่ามันจะไม่ทันครับ ลองคิด เอ้ย จริงๆแล้วมันแค่นี้เอง มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น อย่างนี้จะช่วยได้
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่ เอ่อต้องหมั่นฝึกซ้อมบ่อยๆครับอันนี้สิ่งที่ดีมากต้องฝึกซ้อมบ่อยๆ
ครับผม โอเคครับ
แล้วจะได้รู้กันว่าคนอย่างฉันไม่แพ้